หวานมากนางเอกดังอวดรูปสุดน่ารักโดนว่าที่เจ้าบ่าวจุ๊บแก้มโชว์ไป1 ทีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว 2564 สำหรับคู่นางเอกดังอย่างอาย กมลเนตร เรืองศรีกับยูทูบเบอร์หนุ่มคนดังอย่างว่านฉาย อาคินวงเสงหรือว่านฉาย AF5 โดยทั้งคู่นั้นขอแต่งงานกันที่กลางป่า บอกเลยว่าเป็นธรรมชาติและน่ารักแบบสุดๆ ซึ่งฝ่ายชายนั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นสุดซึ้งที่ระบุว่าอายคือคนที่ทำให้รู้สึกอยากตื่นมาเห็นความสดใสนั้นทุกเช้าทำให้รู้สึกอยากดูแลใครสักคนให้ดีที่สุดทำให้รู้สึกชีวิตมีความหมายมากกว่าที่ผ่านมาและทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเดินทางคนเดียวอีกแล้วแต่อยากให้อายเป็นคนข้างๆที่อยู่เดินทางด้วยกันตลอดไปแต่งงานกันนะ #เส้นทางต้องการความหวานแต่งงานดีกว่าคลิปขอแต่งงานอยู่ในอาสาพาไปหลงนะครับและล่าสุด 10 กันยายน 2565 ในอินสตาแกรมของหนุ่มว่านฉายได้โพสต์ภาพคู่กับอายโดยวิวข้างหลังก็สวยมากเป็นวิวสะพานที่ต่างประเทศโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่าโอเคพร้อมแนบรูปจุ๊บแก้มสุดน่ารักมาให้แฟนคลับได้ชมด้วย